สวัสดีทุกคนนะคะ แอนสาวไทยใหญ่มาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมากินข้าวทุกคน เราจะกินแล้วเราจะเน้นผักนะคะ มื้อนี้นะคะ เพราะว่าเรากินของเค็ม ของเค็มที่ว่าก็คือปลา ปลาร้าจ้า อันนี้ก็เป็นผัก ผัดผักสลดนะคะ ทุกคนนะ คล้ายๆผักบุ้งแต่ก็ไม่ใช่ผักบุ้ง มันคนละตนคนละแบบกันนะคะ แต่รสชาติประมาณนั้นนะคะ อันนี้เป็นผักแมว เอ้ย ผักบุ้งสลด อืม อันนี้คือปลาร้าของเรานะคะ ปลาร้าปลานิ่นจ้า กินปลาร้ามันเค็มต้องเน้นผักนะคะ อืม อร่อยทุกคน อืม อืม เพจใหม่น้องแอน คลิปแตกล้านแล้วจ้า คลิปนี้โอเคมากเลยทุกคน ล้านสี่ไร่ไร่ห้าสิบหกเลนนะคะ ค่อยรู้ว่าจะถึงสองล้านหรือเปล่าทุกคน อืม ยอดเพจใหม่น้องแอนนะทะลุเพจเก่าไปแล้วนะคะ อร่อยมาก อืม